ไปคอนเสิร์ตนะคะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเนี่ยเขาต้องทำยังไงบ้างนะคะนี่เป็นคลิปที่ทุกคนเนี่ยเรียกร้องให้ StepGeek ทำมากที่สุดวันนี้เราไปดูกันค่ะทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา เรียกได้ว่านะคะนดุจเองก็ไม่ได้คิดว่าเรื่องราวนี้จะเป็นกระแสขึ้นมาได้นะฮะจากการที่ StepGeek ไปถ่ายคอนเสิร์ต ENHYPEN มารอบที่แล้วโดย S22 Ultra เนี่ยเรียกได้ว่าคนเนี่ยดูฮือฮาเหมือนกันนะจนกระทั่งมีกระแสกันใน TikTok แล้วก็ใน YouTube เยอะแยะเลยว่าได้โปรดเถอะพี่ช่วยสอนหนูตั้งค่าในการถ่ายรูปในหรือวิดีโอในคอนเสิร์ตหน่อยเพราะว่าหนูเนี่ยกำลังมีคอนเสิร์ตเข้ามาช่วงนี้คอนเสิร์ตเนี่ยเริ่มกลับมาจากเยอะแล้วนะครับทั้งไทยและเทศไม่ว่าจะเป็นศิลปินไทยล่าสุดก็มีเพิ่งมีแบบคอนเสิร์ตไปใช่ไหมหรือว่าศิลปินเกาหลีที่เราชอบโหต้องบอกว่าศิลปินเกาหลีนี่หลายๆคนแบบเขาเรียกว่าบางคนอาจจะมีโอกาสแค่ครั้งเดียวที่จะได้ไปบางคนไม่ได้ตั๋วอะไรเงี้ยคือทุกอย่างมันคือความหวังความฝันและโอกาสนดุจเนี่ยได้เล็งเห็นและเข้าใจคือนดุจลองคิดดูดิถ้าสมมติวันหนึ่งคุณนึกภาพนะน้องวินเทอร์ aespa มาอึนฮา VVC มาหรือว่าน้องแชวอน LE SSERAFIM มาอย่างเงี้ยแล้วเราได้บัตรหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยเราก็คงจะใช้ทุกความสามารถของเราที่มีในการเก็บทุกความทรงจำอันนี้เราเข้าใจได้ดังนั้นเราจะสอนให้ทุกคนระดับที่คิดว่าทุกคนเอาไปทำตามได้ไม่ยากนะคะอ่ะหน้านดุจมี S22 Ultra อันนี้เป็นเครื่องนดุจเองเลยนะคะก็คือนดุจใช้เองอยู่แล้วนะนี่จะเห็นว่าเป็นสีที่เห็นมาอย่างยาวนานตลอดอยู่แล้วคนดู StepGeek แล้วก็นี่คือ S23 Ultra บางคนถามว่าต้องซื้อเครื่องไหนดีเอาจริง S22 Ultra ทำได้ดีแต่ 23 Ultra ไปอีก2 step ดีขึ้นอีก2 step มันจะเป็นเรื่องของการกันสั่นวิดีโอการสั่นภาพนิ่งนะคะที่ดีมากๆหรือว่าสีผิว skin tone และก็การซูมซูมได้100เท่าเหมือนกันแต่ว่า100เท่าพออัดเข้าไปปุ๊บเนี่ยปรากฏว่ากล้อง S23 Ultra เนี่ยสามารถจะทำพิกเซลแสงสว่างต่างๆได้เดียวกันเยอะนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีของกล้องไม่ได้แข่งกันที่ฮาร์ดแวร์แล้วนะคะแข่งกันที่ซอฟต์แวร์แล้วซอฟต์แวร์กล้องเดี๋ยวนี้เนี่ยคุณผู้ชมรู้ไหมว่ากล้องมือถืออ่ะมันเวลามันถ่ายวิดีโออ่ะมันทำ HDR ได้ด้วยนะก็คือดึงแสงแบบดึงท้องฟ้ากลับมาได้นะที่แบบเราย้อนแสงกับการกล้องใหญ่เนี่ยอาจจะทำนี้ไม่ง่ายแต่ตอนมีอุปกรณ์เยอะแยะมากมือถือเนี่ยมันทำมาให้ง่ายเดี๋ยวนี้มันฉลาดมากนั้นเราก็จะมาเรียนรู้กันก่อนนะฮะเริ่มต้นจากเรื่องของการตั้งค่าความละเอียดก่อนตั้งค่าความละเอียดกล้องก่อนเลยนะคะผู้ชมเอาเป็นวิดีโอแล้วกันเพราะส่วนใหญ่คนไปถ่ายเขาจะเน้นวิดีโอแล้วเนาะเพราะ เราก็อยากเห็นคนที่เรารักแบบเคลื่อนไหวได้ปะดังนั้นเราก็จะถ่ายเป็นงานวิดีโอเป็นหลักเริ่มต้นจากความละเอียดก่อน HD เนี่ยก็คือความคมชัดที่น้อยที่สุดแล้วนะฮะณเวลานี้กับมือถือ flagship ไม่ค่อยมีใครใช้หรอกขยับขึ้นมาเป็น Full HD Full HD เพียงพอไหมจริงๆแล้ว Full HD ก็เหมือนจะเพียงพอแต่นดุจว่ายุคนี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนผ่าน มาเป็น 4K หมดแล้วนะคะก็ขึ้นมาเลยเป็น UHD UHD เท่ากับ 4K เข้าใจกันง่ายๆแต่มันจะมีอยู่2แบบให้เราเลือก30 เฟรมกับ60 เฟรมต่างกันอย่างไร60 เฟรมแปลว่า1วินาทีจะมีภาพ60ภาพ30 เฟรมแปลว่า1วินาทีมี30ภาพเอาพี่แล้วมันต่างกันยังไงคะหนุ่มไม่เข้าใจเลยก็คือง่ายๆถ้าเกิดคุณเปิด60 เฟรมภาพจะดูลื่นๆแต่ ในวงการภาพยนตร์ไม่มีใครใช้นะ มันวืดอะ ดังนั้นอันนี้ทำความเข้าใจก่อนว่า60 เฟรมมันอาจจะดูลื่นๆหน่อยหลายๆคนก็อาจจะชอบไม่ชอบบ้างอย่างที่2คือการเปิด60 เฟรมภาพเนี่ยมันจะเป็นวุ้นๆเพราะว่ามันจะรับแสงแบบอีกแบบหนึ่งอะเอาง่ายๆถ้าแปลเป็นแบบภาษามนุษย์คุยกันมันไม่เหมือนกล้องใหญ่กล้องมือถือเนี่ยเวลาคุณเปิด60 เฟรมปุ๊บเนี่ยแสงมันจะมืดลง noise จะเยอะขึ้นนะฮะต่างๆนานาเอาเป็นว่าไม่เหมาะสมที่จะคมชัดบางคนถามว่าพี่ไปถ่ายมาคมชัดได้ยังไงนะเนี่ยขึ้นตัวอย่างให้ดูนี่นะคมไหม ขึ้นโอ้โหคมกริบหนังไม่มีถามว่าเอ๊ะไม่ว่าคมชัดยังไงพี่ทำหนุ่มไปตั้งค่าอะไรเริ่มต้นจากการตั้งค่าให้เป็น30เฟรมก่อนเพราะว่ามันจะทำให้คุณได้ภาพที่คมชัด และแสงดีพออันนี้เราพูดแบบภาษามนุษย์เลยนะภาษาคนคุยกันง่ายๆคือตากล้องมาไม่ต้องอะไรกันตรงนี้แล้วนะคุณผู้ชมคืออันนี้ต้องบอกก่อนว่าคนที่เขาหยิบนี่ไปเขาไม่ใช่ตากล้องนะนั่นดูกำลังพูดแบบมนุษย์เข้าใจง่าย30 เฟรมคุณจะได้ภาพที่คมชัดกว่า60 เฟรมในงานวิดีโอนะวงเล็บมือถือนะมือถือถ้าไม่เชื่อไปลองได้มันเป็นเรื่องของแสงแหละมันไม่ใช่เรื่องของความคมชัดหรอกมันเป็นเรื่องของแสงถ้าแสงน้อยปุ๊บ60 เฟรมปุ๊บมันจะแบบ noise จะเยอะอยากได้คมๆหน่อย30 เฟรมเคลียร์เรื่องแรกนะฮะ UHD 30ทำไมตรงนี้เข้าใจนะเรื่องที่2นะผู้ชมที่คุณผู้ชมจะต้องรู้ก็คือเรื่องของการสลับไปใช้เลนส์ที่แตกต่างกันในตัวของ S23 Ultra เนี่ยมันจะมีเลนส์ที่เป็นเลนส์เขาเรียกว่า optical เอาแปลเป็นภาษาไทยและภาษามนุษย์ก็คือเป็นเลนส์ระยะนั้นแบบไม่สูญเสียรายละเอียด 3x optical ตัวเล็กนี้ นะมุมนี้ ก็คือซูมไปในระยะ 3 เท่าที่ไม่สูญเสียรายละเอียดนั่นหมายความว่าถ้าเกิดคุณใช้วิดีโอแล้วคุณเป็น 3x เมื่อไหร่ Samsung จะสลับไปใช้เลนส์ตัวนี้ทันทีดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณปรับซูมตั้งแต่ระยะ 1 ถึง 2.9 จะใช้เลนส์หลักตัวนี้ตัวล่างตัวกลาง นะฮะในการซูม 1 ไป 2.9 นะดังนั้นพอไป 3 ปุ๊บสลับไปใช้เลนส์ optical ดังนั้น 3 จะชัดกว่า 2.9 เข้าใจไหมเพราะ 3 เปลี่ยนไปใช้เลนส์ระยะจริง 1 ถึง 2.9 เป็นการขยายภาพแบบดิจิตอลดังนั้น 3 ปุ๊บเปลี่ยนเลนส์ ชัดเจนนะฮะแล้วอีกตัวหนึ่งมันเป็นเลนส์แบบ 10x optical ก็คือ 10 เท่านั่นหมายความว่าจาก 3 ไปถึง 9.9 จะเป็นการขยายภาพหมดเลยพอเป็น 10 ปุ๊บปึ้งสลับมาใช้เลนส์ทันนี้ปึกชัดเลย นะคุณซูม 9.9.5 บางคนคุณซูมสัก 8 ก็ได้พี่ซูม 8 เท่าต้องชัดกว่าซูม 10 เท่าดิเพราะ 10 เท่ามันลึกกว่าผิด 8 มันขยายจากเลนส์3 เท่ามาแต่ 10 ขยับไปใช้เลนส์ที่เป็นระยะจริง 10 เท่าดังนั้น 10 เท่าคมกว่าเคลียร์ไหมคะ เคลียร์เนาะ แต่มันมีเงื่อนไขนิดนึง ก็คือว่าเป็นความลับที่นั่นพูดในเรื่องสอนใช้กล้องไปก็คือถ้าเกิดคุณปรับเป็น 4K 60 เฟรมคุณจะซูมได้ 10 เท่าแต่บางคนบอกอ้าว10 เท่าก็โอเคนี่พี่ก็ระยะ 10 เท่าพี่บอกเปลี่ยนมาใช้เลนส์นี้นี่ใช่ไหมแต่ไม่เหมือนกันถ้าคุณใช้ 60 เฟรมในงานวิดีโอเมื่อไหร่คุณซูมไป 10 เท่าก็จริงแต่มันจะไม่เปลี่ยนมาใช้เลนส์นี้นั่นหมายความว่ามันจะไม่ชัดแต่ถ้าเกิดคุณใช้ 30 เฟรมเมื่อไหร่แล้วคุณปรับไปที่ 10 เท่าตั้งแต่ระยะ 10 ถึง 20 เมื่อไหร่จะเปลี่ยนมาใช้เลนส์ตัว 10 เท่าทันทีชัดกว่าเคลียร์ไหมคะอ่ะใครไม่เข้าใจก็ต้องวนดูอีกรอบหนึ่งเอาง่ายๆถ้าคุณอยากจะใช้เลนส์ได้เต็มประสิทธิภาพตั้งแต่ระยะซูมไกลๆคุณต้องเซตไว้ที่ 30 เฟรมแล้วก็จำเลขไว้ให้มั่น 3x กับ 10x optical จำไว้ให้มั่นระยะ 3 ปุ๊บเปลี่ยนเลนส์ระยะ 10 ปุ๊บเปลี่ยนเลนส์ เคลียร์ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยซื้อมือถือราคาสูงมาแล้วเนี่ยก็ต้องปกป้องเครื่องของคุณด้วยใช่ไหมคะขอสปอนเซอร์นิดนึงนะคะ1นาทีไปค่ะนี่คือกระจกเต็มจอลงโค้งกาว UV นะคะเป็นแบบ 3D UV Ultra Clear สำหรับ S23 Ultra แต่ว่าเขามีรุ่นอื่นด้วยนะทั้ง S23 ธรรมดาและ 23 Plus มาพร้อมกับอลูมิเนียมครอบเลนส์กล้องนะคะเลนส์เมทัลตัวนี้นะคะเราไปเริ่มจากกระจกก่อนตัวกระจกเขานะคะต้องบอกว่าเป็นกระจกใสเต็มแผ่นปกป้องลงโค้งได้ถึงขอบเครื่องเลยผลิตด้วยกระจกแบบเดียวกับหน้าจอสมาร์ทโฟนเลยนะคะแล้วก็กาวเนี่ยเป็น UV แบบใสไม่ทิ้งคราบบนหน้าจอรองรับการเขียนและสแกนลายนิ้วมือรับประกัน 1 ปีเปลี่ยนได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายราคาเนี่ยอยู่ที่ 1,590 บาทนะคะ รองรับทั้ง S23 S23 Plus และ S23 Ultra ในส่วนของเลนส์กันบ้างนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็ต้องแบบบอกเลยว่าหลายๆคนเนี่ยต้องปกป้องไป และกลัวว่าเอ๊ะแสงมันจะเข้ามันจะถ่ายได้เหมือนเดิมไหมนดุจทดสอบแล้วว่ามันถ่ายได้เหมือนเดิมทุกอย่างนะคะ ขอบอลูมิเนียมของเลนส์กล้องตัวนี้นะคะ แข็งแรงทนทานเป็นเลนส์กระจกใสป้องกันรอยขีดข่วนได้แบบดีเยี่ยม สีเหมือนตัวเครื่องนะคะ ติดเรียบไปกับตัวเครื่องเนี่ยดูไม่ออกเลย แล้วก็ใช้แฟลชได้ปกติถ่ายรูปได้คมชัดปกติแฟลชไม่เพี้ยนสีไม่เพี้ยนนะคะ flare ไม่ได้เพิ่มขึ้นนะคะจากการติดกระจกด้วยนะคะ ราคาเนี่ยถ้าเป็นรุ่น Ultra อยู่ที่ 690 บาท และถ้าเกิดว่าเป็นรุ่น 23 กับ 23 Plus จะอยู่ที่ 490 บาทค่ะ สามารถสั่งซื้อได้ทุกช่องทางออนไลน์ Official นะคะ และร้านตัวแทนจำหน่ายทุกสาขา และพิเศษเลยคุณผู้ชมใส่โค้ด STG S23 รับส่วนลดเลย 100 บาท เมื่อซื้อขั้นต่ำ 1,000 บาทนะคะ ผ่านเว็บไซต์ Everman นะคะ อย่าลืมนะคะ โค้ดตัวนี้นดุจแปะลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วกันนะจ๊ะ โดยส่วนตัวเนี่ยนดุจเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าอยู่กับ Everman มาตั้งแต่วันแรกที่แบบเขาเข้ามาในประเทศไทยเลย คือเขาวางตัวเองเป็น positioning ของกระจกแบบระดับพรีเมียมระดับสูงแบบสูงปรี๊ดแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ได้รับความชื่นชมเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะนดุจเนี่ยไปนั่งอ่าน feedback ตลอด พอเราทำรีวิวเสร็จใช่ไหมนดุจก็มีคนก็แห่ไปติดกันอะไรเงี้ยนดุจก็ไปนั่งดูคอมเมนต์ดูทุกคนชอบนะคะ ก็เลยแนะนำได้ว่านี่ถ้าเกิดว่าอยากจะได้แบบพรีเมียมหน่อยนะ Everman ตัวนี้นะคะ 3D UV Curve ใครซื้อ Ultra หรือซื้อรุ่นธรรมดาหรือรุ่น Plus ก็ตามแต่จัดไปนะจ๊ะ เลนส์ติดปกป้องให้เรียบร้อย ไปคอนเสิร์ตคนชนโป้งเป้งหล่นไปนิดนึงเนี่ยจะได้ปกป้องได้ อย่าแบบประมาทดีกว่านะฮะติดไว้ให้เรียบร้อยดีกว่ามือถือเราแพงเนาะ ต่อมาท่านผู้ชมเป็น basic ที่เราอยากให้คุณได้รู้จักก็คือการล็อกค่า AE กับ AF หลายๆคนต้องเข้าใจก่อนว่าทุกครั้งที่คุณเปิดโหมดวิดีโอปุ๊บนี่นะรูปเปิดให้ดูกัน นี่เปิดโหมดวิดีโอปุ๊บนะคะมันก็จะทำการปรับตั้งค่าตามความเหมาะสมตามที่เขาคิดเอาไว้เองแต่ว่าถ้าเราแตะแล้วล็อกแม่กุญแจนะคะตรงนี้เดี๋ยวเราดูขึ้นภาพให้แล้วกันเป็นการล็อกนะคะ AE AF นั่นก็คือแตะค้างไว้นั่นแหละแล้วก็ล็อกไว้นะคะก็จะสามารถทำให้ตัวเครื่องเนี่ยไม่มีการเหวี่ยงแล้วก็สวิงในเรื่องของแสงได้ตรงนี้แนะนำว่าถ้าเกิดว่าปรับอะไรไม่เป็นเลยเนี่ยเราก็ปรับจากตรงนี้ก็แล้วกันนะคะคราวนี้ส่วนหนึ่งที่สำคัญมากนะคะก็คือในโหมดของ Pro Video นั่นเองนะคะอันนี้สำคัญมากแต่ว่าหลายๆคนอาจจะใช้ไม่เป็นซึ่งนดุจแนะนำให้กลับไปดูคลิปสอนใช้กล้องที่ดุจออกไปก่อนอันนี้แล้วเรียบร้อยนะคะว่ามันใช้อย่างไรการมีโหมด Pro Video แบบนี้เนี่ยจะทำให้คุณสามารถล็อกโฟกัสได้ล็อกแสงได้ล็อก white balance speed shutter ได้คุณเคยเป็นไหมว่าเวลาคุณถ่ายแบบสมมติเราใช้ iPhone กันนะ iPhone เนี่ยเวลาเราเปิดวิดีโอไปปุ๊บปรากฏว่าแสงเขาเรียก flicker เนาะแสงจะกระพริบแบบ เคยเป็นไหมในห้างหรืออะไรเงี้ยเวลาเราไปเจอหลอดไฟแบบที่มันไม่ถูกกับเครื่องปุ๊บมันจะแบบ เป็นคลื่นคลื่นคลื่นมานั่นแหละคุณผู้ชม speed shutter ถ้าเกิดสมมติว่านดุจปรับ speed shutter เป็น แบบ basic นะนดุจพูดไว้ในคลิปที่แล้วแล้วว่าตัวนี้มันตั้งต่ำสุดได้ที่ตัวของ speed shutter 60 แต่ถ้าตั้งเป็น 30 เฟรมจะตั้งได้สูงสุดที่1ต่อ30ส่วนใหญ่นดุจจะใช้อยู่แค่2เลขคือ 50 กับ 60 2 เลขนี้เนี่ยไฟไม่กระพริบแล้วนะครับคุณสามารถเอาไปใช้ได้แล้วก็ลดแสงได้เหมาะสมอันนี้คุณผู้ชมลองไปปรับดูเห็นไหมว่าพอคุณใช้30 เฟรมปุ๊บเนี่ยตัวเครื่องมันสามารถที่จะทำไปได้ไปอีก beyond หนึ่ง ก็คือไปอีกขั้นหนึ่งอย่างที่ทุกคนไม่ทราบบางคนบอกอ๋อก็เต็มที่เลยพี่ 4K 60 ไงเรามีเท่าไหร่เราก็ใช้เต็มก็ถูกนะแต่ว่าอย่างที่นดุจพูดไปว่าใน production ใหญ่ๆที่ MV Korea หรือว่าหนังภาพยนตร์ที่เราดูกันเนี่ยมันก็ไม่มีใครทำ60 เฟรมนะ60 เฟรมสำหรับเราเนี่ยดูทำ vlog ก็ไม่ใช่นะคุณดูช่องรีวิวที่แบบระดับโลกหลายๆเจ้าก็ไม่มีน้อยมากที่จะทำ60 เฟรมส่วนใหญ่จะเป็น30ถ้าเป็นส่วนใหญ่นะฮะแม้กระทั่งคุณมาเกสบาวรีเนี่ยใครดูนะล่าสุดแกใส่เสื้อนะเป็นเสื้อ frame rate 24 ขีด 30 แล้วก็ 60 ขีดทิ้งอ่ะคล้ายๆกับมันว่าเออฉันจะใช้ 30 เฟรม 24 ก็จะเป็น cinematic ก็คือถ่ายพวก action ต่อยพวกปัดจงเจ๊งอะไรอย่างงี้เราคิดว่าคนที่ชอบถ่ายวิดีโอเนี่ยน่าจะทราบกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกกันว่านดุจไม่ได้ด้อยค่าพวก 60 เฟรมหรือบอกว่า 60 เฟรมมันไม่ดีมันไม่ใช่แต่ถ้าคุณอยากจะเก็บความทรงจำได้อย่างคมกริบนะฮะแล้วก็เต็มที่จริงๆเนี่ยนดุจแนะนำเลยว่าคุณต้องใช้ 30 เฟรมนะฮะแล้วคุณก็จะปรับได้อีกหลายอย่างมากๆเลยนะฮะโหมด Pro Video เนี่ยจัดได้หมดนะฮะนี่แกเปลี่ยนได้นะเปลี่ยนไมค์หน้าหลังซ้ายขวาอะไรของแกได้หมดเลยนะบลูทูธแล้วมันสุดยอดมากแต่โอเคเราไม่ได้อัดเสียงอยู่แล้วเพราะว่าเราไปอัดศิลปินที่เรารักใช่ไหมเราก็ใช้แค่นี้เชื่อนดุจถือว่าตอนที่ทุกคนรู้สึกว้าวครั้งแรกที่เห็นนดุจถ่ายคอนเสิร์ตมาแล้วมันสวยมากนดุจก็ใช้ 30 เฟรมนะคะแล้วก็นดุจรู้จักระยะ 3x กับ 10x เป็นอย่างดีนะคะถ้ามันแบบ 8 เท่าแล้วอะนิดนึงนะนดุจแนะนำว่าก็ขยับไป 10 ปุ๊บเนี่ยคมกว่าเยอะสลับเลนส์เมื่อไหร่คมเมื่อนั้นจำคำพูดนดุจไว้นะคะล็อกแสงล็อกโฟกัสได้เมื่อไหร่แสงไม่ขยับไม่เหวี่ยงเมื่อไหร่สวยเมื่อนั้นยิ่งแบบเราไม่ปล่อยให้วิดีโอเขาทำเองอะเวลาวิดีโอมันจะสว่างขึ้นมันจะขึ้นฟืดมาเจอหน้าคนอะวืดขึ้นละสว่างแล้วพอคนถ่ายปุ๊บอ้าวลงเดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่างแบบนี้ทุกครั้งที่สว่างจำไว้เลยนะ ISO จะถูกดันขึ้นไปด้วยนั่นหมายความว่า noise มันจะขึ้นไปด้วยก็คือแตกอะเอาไปภาษาชาวบ้านคุยกันแตกดังนั้นประมาณนี้นะคะใช้ให้เป็นแล้วกันและรวมว่าคลิปนี้นะผู้ชมที่เราสอนทุกคนเนี่ยถ่ายในคอนเสิร์ตเนี่ยจะเป็นประโยชน์แล้วก็คุณผู้ชมเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้ก็แล้วกันนะคะผมว่าทุกคนจะได้เก็บความรู้สึก moment ที่เรารักกับศิลปินเรารักได้มากสุดเท่าที่จะทำได้ไม่ว่าจะเป็นศิลปินไทยหรือจะเป็นศิลปินต่างประเทศก็ตามแต่ทุกความทรงจำมีค่าเสมอและนดุจเข้าใจนะลองทำดูตามที่ดุจสอนนะคะเจอกันใหม่เทปหน้าค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราฟันดี้ราตรีสวัสดิ์โอยาสึมิค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย